สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารปัจจัยด้านการลงทุนและรายงานสภาวะตลาดหุ้นรอบโลก กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partners จำกัด ประจำสัปดาห์ที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ ล่าสุดเรายังคงเห็นสัญญาณของความกังวลที่เพิ่มมากขึ้น ภายหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.50% เมื่อวันพุธที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อเดินหน้าควบคุมอัตราเงินเฟ้อ จนทำให้ภาพของเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอย ความกังวลดังกล่าวสะท้อนให้เกิดแรงขายตามมากดดันดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐให้ปรับตัวลดลงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่ดัชนีดาวโจนส์ได้ปรับลดลง 1.7% ดัชนี S&P 500 ลดลง 2.1% และดัชนี NASDAQ ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มเทคโนโลยีได้ปรับตัวลดลง 2.7% โดยทั้ง 3 ดัชนีได้ปรับตัวลดลงติดลบ 2 สัปดาห์ติดต่อกันครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้จะเป็นไปตามที่ตลาดได้คาดการไว้ แต่จากการส่งสัญญาณของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดที่ยืนยันถึงความจำเป็นในการเดินหน้าควบคุมเงินเฟ้อ และจะคุมเข้มนโยบายการเงินที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะแตะที่ระดับสูงสุดที่ 5% ในปี 2566 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 15 ปี หรือนับตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา จากการสำรวจความคิดเห็นของตลาดการเงินที่คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% อีกอย่างน้อย 2 ครั้งในปีหน้า และอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 4.8% ก่อนจะลดลงสู่ราว 4.4% ภายในสิ้นปี 2566 นอกจากนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังถูกกดดันเพิ่มขึ้นจากตัวเลขเศรษฐกิจ หลังจากที่ S&P Global ได้เปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI รวมภาคการผลิตและภาคบริการเบื้องต้นของสหรัฐ ได้ปรับตัวลดลงสู่ระดับ 44.6 ในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือน จากระดับ 46.4 ในเดือนพฤศจิกายน โดยดัชนี PMI ยังคงอยู่ระดับต่ำกว่า 50 ซึ่งบ่งชี้ว่าภาคธุรกิจของสหรัฐอยู่ในภาวะหดตัว และยังหดตัวเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันสอดคล้องไปกับตลาดหุ้นยุโรปนะครับที่ยังคงเห็นสัญญาณของการปรับตัวลดลง เนื่องจากนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ขณะที่สถาบันรายใหญ่อย่าง JP Morgan ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยสูงสุดของยูโรโซนจากระดับ 2.50% เป็น 3.25% ครับจากการรายงานข้อมูลที่เปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้บ่งชี้ว่ากิจกรรมทางธุรกิจของยูโรโซนในเดือนธันวาคมได้หดตัวลดลงในอัตราต่ำสุดในรอบ 4 เดือน และยังคงหดตัวเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกัน นอกจากนี้การเปิดเผยข้อมูลยอดค้าปลีกของอังกฤษที่ลดลงเกินคาดในเดือนพฤศจิกายนยังส่งผลกดดันตลาดหุ้นยุโรปด้วยครับส่วนทิศทางของตลาดหุ้นประเทศจีนนะครับยังคงมีสัญญาณของการปรับตัวลงเล็กน้อยในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะเดียวกันนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงเฝ้าจับตาแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการในช่วงหลังจากนี้ด้วยครับตามรายงานของรัฐบาลจีนได้ส่งสัญญาณถึงการเข้าสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม โดยนายหลิวเหอรองนายกรัฐมนตรีจีน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่กำหนดนโยบายระดับสูงระบุว่าภาคอสังหาริมทรัพย์นับเป็นเสาหลักของประเทศ และยังกล่าวด้วยว่ามาตรการใหม่เหล่านี้จะช่วยพัฒนาภาวะทางการเงินของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ และส่งเสริมความเชื่อมั่นในระยะถัดไปด้วยถ้อยแถลงของนายหลิวถือเป็นหนึ่งในหลักฐานการเปลี่ยนแปลงท่าทีของภาครัฐบาลจีน หลังจากที่มองข้ามความสำคัญของภาคอสังหาริมทรัพย์มานานหลายปี เพื่อแก้ปัญหาความไม่เสมอภาคที่ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้น จากผลพวงของราคาบ้านที่พุ่งทะยานสูงขึ้น โดยภาวะตกต่ำของภาคอสังหาริมทรัพย์ทำให้ทางการต้องยกระดับการสนับสนุนอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ตลอดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเรายังคงเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวในระยะสั้นตามปัจจัยสนับสนุนจากข้อมูลของสำนักงานพลังงานสากลหรือ IEA และกลุ่มประเทศส่งออกน้ำมันหรือ OPEC ที่ออกมาคาดการณ์ว่าความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกจะฟื้นตัวในปีหน้าสำหรับคำแนะนำของทีมผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partners จำกัดได้เผยถึงมุมมองการลงทุนในสัปดาห์นี้ว่าจากภาพของความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงเรื่องของ Recession หรือการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในระยะถัดไปแนะนำให้ระยะสั้นนักลงทุนควรใช้จังหวะนี้ขายลดสัดส่วนหุ้นสหรัฐเพื่อสร้างโอกาสในการรับรู้กำไรและเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นประเทศจีนเนื่องจากเล็งเห็นสัญญาณเชิงบวกจากการที่จีนประกาศมาตรการสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัจจัยลบจากความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ในจีน ประกอบกับนักลงทุนยังคงคาดหวังว่าจีนจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวลงครับจึงมองเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าสะสมกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนที่น่าสนใจ ได้แก่กองทุนเปิดทหารไทย China Equity Index หรือ TMBCHEQ ครับ สำหรับนักลงทุนที่สนใจเปิดบัญชีและจัดพอร์ตการลงทุนไปกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคล ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ Line @merchantasset หรือโทร 02-660-6689 นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรตัดสินใจให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ